เพชรอินไพรสวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรรดาสอนชัยไพศาลค่ะ เราพบกันทาง YouTube ในช่องของเพชรอินไพรซึ่งช่วงนี้เราพบกันบ่อยขึ้นนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของพลังธรรมชาติศาสตร์สมดุลชีวิต ด้วยชีวิตของเรานั้นประกอบไปด้วยใจและกาย ดังนั้นใจกับกายของเราเราต้องดูแลด้วยตัวของเราเอง ให้เคียงข้างสมดุลไปด้วยกันในพลังของใจและกายค่ะ ในเรื่องของจุดกำเนิด เส้นทางของเดินปราณจักระโยคะ พร้อมกับการทำความสะอาดและการปลดล๊อคจักระ1จักระ2เราได้พูดถึงกันไปแล้ว ท่านสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ ตอนนี้เป็นตอนที่6นะคะ ในเรื่องของพลังธรรมชาติ การเดินปราณจักระโยคะที่อยู่ในตัวของเราเองนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงจักระที่3ค่ะ ตำแหน่งของจักระที่3ตามที่ได้บอกไปแล้วนะคะ จะอยู่เหนือสะดือขึ้นมานะคะ อยู่ตรงกลางท้องของเราตรงนี้ใต้ลิ้นปี่ตรงกลางท้องนะคะ ถ้า เรามองให้ทะลุกับกระดูกสันหลังก็จะเหนือจักระ2ขึ้นมานะคะ นั่นคือตำแหน่งของจักระที่3เป็นธาตุแห่งไฟค่ะ สำหรับเรื่องของจักระปราณโยคะ เราได้ศึกษาเราเรียนมานะคะ เราจะรับ การศึกษาเรียนรู้มาจากทางอินเดีย ดังนั้นมีเทพเข้ามาเกี่ยวข้อง เทพผู้ดูแลปกปักรักษาจักระจุดที่3นั้นจักระจุดที่3นะคะ นั่นคือเป็นอีกหนึ่งปางของมหาเทพหรือองค์พระศิวะ เป็นปางแห่งความเป็นปางของพระไพรวะ ซึ่งเป็นปางที่ดุร้ายเปรียบดุจดังไฟเพื่อมาทำลายสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ดังนั้นจักระจุด3คือธาตุไฟอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเราได้ รู้จักตำแหน่งนะคะ เทพพยดาผู้ปกปักรักษาจักระ3นะคะ และจักระ3ของเรานั้นนะคะ จะถูกบล็อกค่ะไว้ด้วยความละอายจักระ2ถูกบล็อกไว้ด้วยความผิดนะคะ เมื่อมีความผิดก็จะมีความละอายนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะ ความละอายที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ อดีตเราไม่สามารถทำอะไรได้ มันผ่านมาแล้ว เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้ อดีตคือครู อดีตคือประสบการณ์ที่บอกกับตัวเรานะคะ ว่าถูกหรือผิด ดังนั้นปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางความละอายในอดีตให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ ในเรื่องของปราณจักกะภาวนาโยคะ เป็นนัยยะแห่งธรรมะอยู่แล้วนะคะ เมื่อเราปล่อยวางได้นะคะ เราก็จะอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันของเรานั่นคือเรากำลังทำอะไร เช่นเรากำลังทำความรู้จักตัวของเราเอง พลังแห่งตนของเราเพื่อที่จะมาดูแลตัวเรา ดูแลบุคคลที่เรารักนะคะ เป็นหลักให้กับตัวเราเองได้ เป็นหลักให้กับครอบครัว ให้กับองค์กร ให้กับชุมชนสังคมผู้คนต่อไปได้ ด้วยพลังแห่งคุณงามความดีนี้ นั่นหมายความว่าเราอยู่กับสิ่งดี เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เราทำอยู่ เราได้ตรอง เราได้กรอง เราได้สังเคราะห์วิเคราะห์เข้ามาหาตัวเราแล้ว ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เราอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเราปล่อยวางจิตของเราจะ ถูกปลดล็อกเราจะเบาขึ้นอยู่กับความเป็นจริงในสิ่งที่ดีทำให้ถึงที่สุดในหน้าที่ทำในสิ่งที่ดีและถูกต้องดังนั้นเมื่อจิตของเราได้ปล่อยวางชำระล้างนะคะเราก็ได้พัฒนาตัวเราจะพัฒนาอะไรอะไรก็ติดหากดวงจิตของเรายังไม่พัฒนาเรานำตนนำจิตของเรามาพัฒนาดังนั้นคือคุณงามความดีนะคะเมื่อเราได้ปล่อยวางปลดล็อกนะคะเราก็กำหนดจิตของเราไปยังจุดจักระณตำแหน่งตรงนั้นนะคะอย่างที่บอกหลายท่านอาจจะถนัดในเรื่องของเสียงหลายท่านอาจจะถนัดในเรื่องของแสงแต่สำหรับดิฉันนำพาส่งประสบการณ์ในเรื่องของแสงนะคะส่งแสงแห่งจิตของเราที่มีความเร็วเร็วมากค่ะไปยังจุดจักระจุดที่3นะคะกำหนดจิตนะคะให้แสงสว่างแผ่ซ่านจักระที่3อัญมณีคือสีเหลืองธาตุแห่งไฟนะคะอัญมณีสีเหลืองแผ่ซ่านธาตุแห่งไฟนะคะก็จะหมุนนะคะชีวิตของเรามีไฟแห่งชีวิตไฟแห่งคุณงามความดีโดยจุดกำเนิดได้จุดติดขึ้นมาแล้วหมุนขึ้นมานะคะเมื่อหมุนนะคะพลังจากกุณดลินีนะคะจุดกำเนิดจักระจุดที่1จุดที่2นะคะซึ่งส่งพลังมา2จักระแล้วเมื่อมาถึงจักระที่3นั้นเป็นจุดพักจิตจุดหนึ่งเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเมื่อเรากำหนดจิตนะคะจุดพักจิตนะคะเราหมุนได้มากเท่าไหร่จะแผ่ไพศาลไปได้ไกลเท่านั้นนั่นคือการนะคะ ทำความสะอาดปลดล็อกนะคะอย่างที่บอกว่าหากเราไม่ทำความสะอาดเราไม่ปลดล็อกเราจะไปไหนไม่ได้ปล่อยวางนะคะทำความสะอาดและปลดล็อกเราก็จะสามารถเดินจักระของเราได้นี่คือการทำความสะอาดและปลดล็อกจักระที่3นะคะวันพรุ่งนี้นะคะมีความสำคัญอย่างยิ่งในตอนที่7สำหรับการทำความสะอาดและปลดล็อกจักระที่4ที่อยู่ตรงกลางของเราข้างล่าง3จุดข้างบนอีก3จุดตำแหน่งกลางจักระ4จักระแห่งพลังแห่งความรักนะคะเพราะฉะนั้นพบกันในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆนะคะมีความสุข สุขสงบไม่ตัดสินใคร พบกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ